อ่ะ เซตนี้มันดีจริง ๆ พี่ตั๊กย้ำเลยว่ามันดีจริง ๆ ใช้ไปเถอะเธอ ราคาก็เอื้อมถึงได้ด้วย และสินค้าก็ดีด้วย ปลอดภัยด้วย ใช้ไปเลยเซตนี้เธอ ใครที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ หน้าแบบว่ามองคล้ำไม่สดใสนะ แล้วอยากจะมีผิวที่แบบสดใส ผิวแบบว่าฉ่ำวาว ชุ่มชื่น ผิวแบบย้อนวัยดูเด็กนะ นี่เลยนะทุกคน เป็นขมิ้นคอลลาเจนโกลเซรั่ม คือผสมทองคำด้วย อันนี้เป็นแบบว่าสิ่งที่พี่ตั๊กแล้วก็น้องแอมภูมิใจอยากจะนำเสนอมากๆ ง่ายๆเลยนะจ๊ะ นี่ตามสเต็ปนี้เลย ล้างหน้าด้วยสบู่ขมิ้นนะ ตามด้วยนี่เลย คอลลาเจนโกลเซรั่มตัวนี้ อันนี้แนะนำนะ ต้องใช้นะทุกคนนะ เสร็จแล้วปิดท้ายด้วยครีมขมิ้นของพี่ตั๊กเนี่ย สเต็ปง่ายๆ เช้ากับก่อนนอนแค่นี้เองนะจ๊ะ ใครที่มีผิวแพ้ง่ายไม่ต้องกลัวเลย ใช้ไปเลยนะคะ รับรองว่าปลอดภัยจริงๆ เพราะว่าสารสกัดเนี่ยมาจากธรรมชาติ แล้วก็ขมิ้นเนี่ยนะ พี่เขาบอกเลยว่าพี่ใช้ขมิ้นที่ดีที่สุดในประเทศไทยด้วยนะจ๊ะ